สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้า มื้อนี้ก็บ่าวเต้เพิ่นบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้อง มื้อวานนี้ มื้อเช้านี้ได้ลงอยู่บ่ เพิ่นบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง <laughs> บ่เป็นถ่ายแล้วก็บ่เป็นเว้า มื้อนี้ก็อ้นสิมาเป็นมือกล้องให้เพิ่นถ่ายอัปเดตพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้อ้นเพิ่นก็สิออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็แข็งแฮงดีเนาะ ย่างได้แล้ว เข้าห้องน้ำเองได้ แล้วก็มื้ออื่นตอนเช้าก็พากันออกเมือเซโนเด้อจ้ะพี่น้อง สิมาอัปเดตพี่น้องบรรยากาศอยู่ในห้องเลยพี่น้องเด้อ มื้อสุดท้ายพี่น้อง <laughs> มาแต่ไส บ่ทาวันก็หิวข้าวเลยพี่น้อง ยังน้าสาวกับน้าสาวน้อยกับน้าสาวมวยเพิ่นไปซื้อกับข้าวเลยพี่น้องเด้อ
ยังบ่ทันมา มาแล้วกำลังมา
กำลังมาเนาะ พี่น้องอัปเดตพี่น้อง พ่อบ้านเฮาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ พ่อบ้าน <laughs> ตาแสง พ่อบ้านใหญ่เฮาก็มา แต่ว่าหน้าตาบ่อยากมีสีมีสันปานใด เพราะว่าโทรศัพท์เราหน้าจอบ่หุ่งพี่น้อง
หน้าจอบ่หุ่ง
เพิ่นเฮ็ดหลุดมือเลยเพว่าซั่นซะ
ยังซูนก็บ่ได้
น้องลุง พิงกี้
สวัสดีพี่น้องฟังมา
นั่งกินขนมพี่น้อง เฮียงกันละซ้อยอยู่พี่น้อง โอ้ย ยังเนาะ เพิ่นเพิด บ่าวเต้ สบายดีเด้อ สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี แม่เบี้ยง
สบายดีเด้อพี่น้อง
น้องเมฆ สบายดีแน่น้องเมฆ
สบายดี สบายดีป้าลุง สุขุสุคน
มื้ออื่นก็ได้พากันออกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่เป็นมื้อสุดท้าย ตื่นเช้ามาก็พากันขนเครื่องขนของออกเมือพี่น้อง มื้ออื่นเจอกันที่เซโนมื้ออื่น แพทย์หมอเพิ่นก็อยากให้กลับบ้าน อยากให้เมือ เพราะว่าอยู่โรงหมอพยาธิพะเยาหลาย เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เขาเสร็จให้คนที่พูดออก ว่าได้อยู่ในขนาด
กินนมแล้วล่ะบ่
นั่นน่ะ น่ะ พูดออก พูดออก
นมบ่
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เอ๊ะ เออ
อันนี้
กล้องบ่าวเต้บ่อยากโฟกัสเด้อพี่น้อง ตอนมื้อออกมามื้อแรกๆ นะไห้ไห้ แต่ว่าปกติแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยไห้ปานใดพี่น้องเอ้ย
ลูกไผนอน พูดอีกแล้ว พูดยาวเลย ทางก้นยาวเลย
ทางก้นบ่ สงสัยขี้
ไหลเลยทางก้น
บรรยากาศในห้อง
ก้นไหลเลย
เพื่อนเจ้าคุณ บ่แม่น บ่แม่นเฮือน
มากุ้ง แล้วก็ลากอันย่างออกจากห้องน้ำพอดี
สบายดีพี่น้อง
บ่โตนั่งยิ้ม
แต่มาอีกจักหน่อยนี่เต็มห้องเลยพี่น้อง
ยังอีกสองคนเนาะ ยังสาวหมวย ยังสามบ่ เออ ยังนางปิ่น แล้วก็สาวหมวย แล้วสาวน้อยพี่น้อง พอดีเต็มห้องเลย อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนทางนอก อากาศหนาวด้วย ทางนอกเย็นนะพี่น้องเอ้ย เด้อ แต่คนอยู่ในห้องพี่น้อง นับก่อน อยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่น้อง ห้า หก เจ็ด แปด แปดแม่เบียงเลยพี่น้อง เก้า สาวแปง 10 เอื้อยอ้น 11 อ้ายกะหน้า 12 น้องเมฆ 13 อ้น ยังอีกสามเป็น 16 พี่น้อง ยังสาวน้อย สาวหมวย แล้วก็น้องปิ่น
เป็นของหลาน
ป้า พอดีเต็มเลย
ไม่ใช่ปะ
แม่น เพิ่นไปซื้อกับของกับข้าวเลยพี่น้องเด้อ
เหนียวเลยนะ เปียก
ผึ้ง ปีกละผึ้ง เปียกละผึ้ง อยู่ในห้องนี่ฮะอุ่นแน่ อยู่นอกหะหนาว อยู่นอกน่ะหนาว นี่แหละนี่นะบ่าวกับบ่าวกุ้งแล้วเพิ่นขี่รถจักรมา จะได้แข่งฝนเมือเด้อพี่น้องเด้อ อดเอาตัวหน่อย ถืกรางวัลที่ 1 ถืกรางวัลที่ 1 วันนี้หั่น ได้รถอันใหญ่ขี่แล้ววันนี้ <laughs> อดเอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเด้ ใกล้สิมาฮอดแล้ว
เขาที่ 400 บาท
ได้ซื้อรางวัลที่ 1 ก็สิถืกว่า
เอาสามตัวก็พอแล้ว
อยู่นี่น้าสาวน้อยกับน้าสาวหมวยมา
สบายดีจ้า สบายดี ลาบเมื่อย
เมื่อยวะ เฮาหาก็มาฮอดกินเฮาก็
คือว่ามีงานแต่งอยู่เลยเนาะ
มาแล้วพี่น้อง สาวน้อยสาวหมวยก็มาแล้ว ซื้อลาบมากิน
ก็เด็ดอยู่เนาะ เออ นี่ก็
ฝรั่งก็กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีแล้ว สบายดีอีกอะ ออกไปข้างนอกพี่น้อง เอื้อยอ้นเพิ่นก็ปั๊มน้ำนม น้ำนมบ่อยากมีพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินน้ำฮ้อน กินข้าวกับลาบฝรั่ง
เอามาทีหลังหมู่ก็ดีพี่น้อง
คลิปหลานเขยยังบ่มี
สบายดีพี่น้อง เห็นไหมเนาะ
<laughs>
มากินหน้าหลังหมูนะ
พอโตนอนแล้วก็น่าน้องลงเล่นกับพิงกี้
นางน้องนางน้องเนาะ
แม่เบียงกินข้าวกับข้าวผัดบ่แม่เบียง
กินข้าวผัดแซ่บ
แซ่บบ่
กินยาซื้อมากินแซ่บ
มากินข้าวผัดเด้อพี่น้องเด้อแม่เบียง ลูกชายเพิ่นกะฝรั่งกะกินลาบ น้าสาวมวยกับน้าสาวน้อยซื้อมาพี่น้อง กินเพิ่นบ่กินนำ เพิ่นบ่ได้เข้าคลิป ออกอยู่บ่โอน FC เพิ่นก็บอกได้ว่าให้กระตุ้นตลอดว่า แล้วหากสิออกเองมาเองน้ำนมว่าซั่น ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย น้องลุงกับพิงกี้พี่น้อง นอนนำกัน นอนเบิ่งโทรศัพท์เล่นนำกัน น้องเมฆก็นอน มื้อสุดท้ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าอ้นเพิ่นก็สิออกเมือแล้ว มื้ออื่นก็เลยมาถ่ายคลิปให้บ่าวเต้พี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้ถ่ายบ่ฮู้เว้า เพิ่นอาย บอกให้ถ่ายก็บ่ถ่าย อายพี่น้อง บ่กล้าถ่าย คือว่าแหละ มีแต่ญาติฝ่ายอันผู้สาวว่าซั่นซะ ญาติฝ่ายเพิ่นบ่มีก็เลยอาย ก็เลยบ่กล้า เฮ็ดหยังก็เกรงใจแบบนี้นะพี่น้อง เงียบเหงาเลยทางนี้ คือบ่คือวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่เพิ่นถืกหวยดีใจ มามื้อนี้เงียบเหงามื้อนี้ เดี๋ยวออกไปหาเจ้าของช่องเด้อพี่น้องเด้อ ออกไปหาบ่าวเต้ก่อน เป็นอะไรนะสาว คือเงียบเหงาแท้ เงียบเหงา มืดฟ้ามืดฝน ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ข้างนอก
บ่เซาดอกพายุมาแล้ว
เดี๋ยวอันน้าบ่าววันมาแล้ว อ้นก็สิออกไปหาบ่าวเต้ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ
ตู้นี้กดบ่ออก บ่มีเงิน
เฮ้ย ตู้เส้นเลย จ๊ะเอ๋ หนุ่มๆ ก็คุยกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสามเทื่อเจ้าของช่อง บ่าวกุ้งสามเทื่อ สบายดีพี่น้อง มืดมื้อเนาะกุ้งเนาะ คนเฮงเลยพี่น้อง งวดหน้านี่ย่านรางวัลที่ 1 อยู่
ได้เงินแล้ว
ก็ยังดีเนาะ มาตั้งเดิกตั้งไกลก็มีโชคอะนะ ก็ดีใจได้ ถึงมันสิน้อยก็ดีใจได้
แข่งฟ้าแข่งฝนมา
แข่งฟ้าแข่งฝนมา
เป็นค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ
ได้ 10 รอบแล้วพี่น้องเอ้ย ค่าน้ำมันรถก็ได้ ให้เฮงน้องเมฆ สาวอ้นนี่นะ นอนเฝ้าน้องเมฆคือบ่ให้โชคเลยเนาะ
เพราะมื้อหน้าคันอยู่นำกันหาได้ เราคันเมือก่อนแน่
ข้อยบ่จักนอนแฮง มื้อหน้าอยากพักผ่อน บ่ได้นอนเลย
คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง อย่าลืมติดตามเตเต้ สะหวันนะเขตด้วยพี่น้อง
ฝากช่องลูกชายด้วยนะพี่น้องเด้อ น้องอนนท์ รัชนนท์ แล้วก็น้องสาวนครสวรรค์เขต 3
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง สบายดี
สวัสดีพี่น้อง